สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเก่งนะครับจากช่องมิตซูมหาชนนะครับ ตามคำเรียกร้องครับถ้ามีอุปกรณ์ตกแต่งชิ้นไหนที่มันอัปเดตใหม่นะครับหรือว่า ผลิตภัณฑ์ใหม่ลายใหม่แบบใหม่ดีไซน์ใหม่นะครับผมจะมาอัปเดตให้ ทุกท่านได้ดูกันนะครับวันนี้ครับ ผมมากับ ไททันนะครับ4ประตูตัว GT นะครับเกียร์ออโต้นะครับแต่งสไตล์ Athlete นะครับแต่ว่าคันนี้นะครับจะมีอุปกรณ์ตกแต่งใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าอุปกรณ์ตกแต่งใหม่ๆเนี่ยที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วใส่แล้วมันเป็นยังไงสวยหรือไม่สวยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าครับ อุปกรณ์ตกแต่งก็ standard นะครับเหมือนเดิมชายกันชนนะครับชายกันชน RBS ครับผมตัวนี้ จะแปลกตากว่าอันเดิมนิดนึงนะครับเพราะว่าอันเดิมเนี่ยมันจะมีตัดตรงนี้นะครับ ที่เป็นสีเทาเนาะถ้าตัวนี้ก็ลูกค้าเขาให้ทำสีดำทั้งชิ้นนะครับเราก็จัดให้ได้นะครับสีดำทั้งชิ้นเลยนะครับผม ทำสีกันชนหน้าครับเหมือนเดิมนะครับทำให้มันรับกับกันชนด้านล่างนะครับ นี่ นะครับ สั่งได้นะครับ ว่าเราจะทำสีอะไรนะครับสีดำสีดำด้านดำเงานะครับ สั่งได้หมดนะครับ ตัวอักษรไททันสปอร์ตที่ฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบนูนนะครับ3มิติ นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ใหม่ครับ อุปกรณ์ใหม่ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นี่ครับวันนั้นมีลูกค้ามาถามผมนะครับว่าเอ้ยเขาอยากได้ชุดอุปกรณ์ตกแต่งแบบเคฟล่ามีไหมนะครับตอนนั้นมันยังไม่มีครับแต่ตอนนี้มีแล้วครับมีแล้วนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ครอบคิ้วกันชนหน้าครับ ลายเคฟล่า โอ้โห เป็นยังไงครับ แค่นี้ยังไม่สุดครับ รับกับ ตัดขอบไฟหน้าครับ ตัวเดิมนะครับมันจะตัดขอบทั้งชิ้นนะฮะตัดอย่างนี้ทั้งชิ้นนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเคฟล่าเนี่ยเราจะตัดเฉพาะมุมปลายไฟหน้านะครับ นี่ฮะตัดแค่นี้ครับ ตัดแค่นี้เองครับโอ้โห หล่อสุดๆนะครับ อันนี้เป็น2ชิ้นแล้วนะครับที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งอันใหม่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับด้านข้างครับมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อุปกรณ์มาตรฐานเหมือนเดิมครับซุ้มล้อนะครับสำหรับท่านใดที่ออกรถไปนะครับ กำลังลังเลว่าซุ้มล้อเนี่ยจะใส่ดีหรือไม่ใส่ดีฉันไม่ได้เปลี่ยนแม็กฉันจะใส่ดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ผมว่าใส่ไว้นะครับหนึ่งคือมันช่วยป้องกันในส่วนของ ซุ้มล้อ ของตัวรถได้นะครับเพราะว่าซุ้มล้อของตัวรถนี่ก็คือ มันไม่มีอะไรมารองรับนะครับก็คือเป็นโลหะเลยนะครับถ้าเราใส่ตัวนี้เข้าไปก็เหมือนจะเป็นซับให้เราอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซุ้มล้อก็มีให้เลือกหลายแบบครับดำเงาดำด้านนะครับ แบบมีหมุดไม่มีหมุดนะครับ แบบด้านหน้าเป็นชิ้นเดียวหรือว่าด้านหน้าแยกเป็น2ชิ้นแบบนี้นะครับเรามีให้ลูกค้าเลือกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กครับ ลายยอดฮิตครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ล้อแม็กจะเป็นลาย fuel นะครับเป็นลายดอกไม้ครับขอบ18นะครับโดยปกติแล้วนะครับเราจะเห็นได้ใส่แต่ยาง Monster นะครับตัวนี้ลูกค้าเขาอยากได้ Dunlop เราก็จัดให้ได้ครับ นะครับ นะฮะ Dunlop นะครับขนาดยาง265 60 R18 นะครับ ขนาดยางเนี่ยเท่ากับยางเดิมนะครับเท่ากับยางมาตรฐานนะครับผม นะครับเราเลือกได้ครับในส่วนของรถพวกลายแม็กลายยางอะไรพวกนี้ครับได้หมดนะครับผมมาอีกหนึ่งชิ้นครับนี่อุปกรณ์ใหม่ ครอบกระจกมองข้างครับ Kevlar เหมือนกัน นะครับ Kevlar เหมือนกัน เป็นยังไงครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาหุ้มให้เปลืองเข้าไปอีกครับตัวนี้เรามีบริการลูกค้าแล้วครับอยู่ที่ลูกค้าว่าจะชอบเป็นแบบไหนครับดำด้านดำเงาหรือว่าเป็น Kevlar ครับเลือกได้ครับสั่งได้เลยนะฮะนี่ครับมาดูอีกชิ้นนึงครับ ตัวนี้จะเป็น ข้อมือดึงประตูครับ แล้วก็เบ้ารองกันรอยครับตัวนี้เป็น Kevlar เหมือนกัน จะมีอักษรคำว่า All New Triton นะครับ มีทั้ง4ประตูนะครับ สวยงาม ฮะ สวยครับผมว่างาน มันทำออกมาแล้วมันโอเคนะครับโอเคเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น roll bar แบบทรงสปอร์ตนะครับ เป็นทรงเดียวกับ styling bar นะครับแต่ว่ามันจะคล้ายๆงานศูนย์นะครับแต่มันจะเป็นงานอีกตัวหนึ่งนะครับผมถ้าทรงงานศูนย์เราก็มีครับมีเป็นศูนย์แท้ก็มีครับผมนะครับ สติกเกอร์ Athlete สติกเกอร์ก็ช่วงนี้กำลังฮิตนะครับ Athlete นะครับ จริงๆเรามีสติกเกอร์หลายลายนะครับมีลายโคนมีลายยางมีลาย Athlete มีรองรับลูกค้าหลายแบบหลายแนวเลยนะครับถ้าไม่ชอบ Athlete เราจัดให้ได้ครับเรามีไว้บริการลูกค้าหลายแบบนะครับ อีกหนึ่งชิ้นครับอีกหนึ่งชิ้นนี่ครับนี่ ครอบไฟท้ายครับ โอ้โห ครอบไฟท้ายเป็น Kevlar ไฟหน้าชิ้นเล็กนิดเดียวครับแต่ดูไฟท้ายครับโอ้โหไฟท้ายนี่จัดมาแบบ ชิ้นใหญ่มากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ จะเป็นในส่วนของ ครอบกันชนหลังนะครับตัวนี้จะเป็นงานของ RBS นะครับผม เป็นครัวครอบนะครับครอบกันชนเป็นครอบเข้าไปทั้งชิ้นเลยนะครับจะเป็นชิ้นใหญ่ตลอดแนวเลย และนี่อีกหนึ่งชิ้นครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ใหม่ นี่ฮะ เป็นตัวครอบฝาเปิดกระบะหลังนะครับ ตรงบริเวณมือเปิดจะมีอักษรคำว่า All New Triton เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้ครับ กว้างๆ แค่นี้ก็พอครับ นะครับ เราอยากได้รุ่นไหนนะครับอยากได้ตัว GLS GT นะครับ GLS Auto หรือว่า GLS เกียร์ธรรมดานะครับ เข้ามาคุยกันได้ครับตกแต่งแบบไหนนะครับ อยากได้แนวไหนสไตล์ไหนนะครับเอาตรงนู้นมา mix ตรงนี้อยากได้ตรงนี้ใส่ตรงนั้นนะครับ แจ้งได้เลยนะครับเข้ามาคุยกันได้เลยครับผม นะครับ ไม่ยากครับผมขายแบบ ลูกค้าประทับใจแน่นอนนะครับคือผมเน้นขายแบบว่าให้ลูกค้าแบบ สบายใจ ลูกค้าสบายใจตั้งแต่ทีแรกในการออกรถเนี่ย ผมเป็นเซลล์ผมก็สบายใจเวลาที่ผมส่งมอบลูกค้านะครับลูกค้าได้สิ่งที่ลูกค้าชอบลูกค้าได้สิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับผมเป็นเซลล์ผมก็สบายใจนะครับ ลูกค้า happy ผมก็ happy นะครับยังไงลองเข้ามาคุยกันครับเดี๋ยวผมทิ้งในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับแล้วก็ ID Line ไว้ให้นะครับที่ด้านล่างนะครับยังไง add มาคุยกันครับ add มาสอบถามกันก็ได้นะครับหรือว่า add มาสั่งอุปกรณ์ตกแต่งก็ได้ครับหรือ add มาคุยกันเฉยๆก็ได้ครับยินดีครับนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามนะครับติดตามช่องมิตซูมหาชนนะครับติดตาม เพจมิตซูป้ายแดงนะครับของผมนะครับ ตอนนี้ add เข้ามาแบบมากมายนะครับสอบถามด้วยจองรถด้วยนะครับบางทีผมก็ แอดมินก็มีคนเดียวนะครับยังไงก็ตอบช้านิดนึงหรือว่า ตอบกลับช้านิดหน่อยก็อย่าโกรธผมนะครับก็ผมจะพยายามทำให้เต็มที่นะครับแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่ Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ยังไงผมก็ต้องฝากช่องมิตซูมหาชนด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตในส่วนอุปกรณ์ตกแต่งใหม่ๆนะครับแล้วก็สไตล์การตกแต่งรถใหม่ๆมาให้ลูกค้าได้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ